เฮ้โย สวัสดีเรา people ต้อนรับสู่ช่องลุงต่ายสายบอลกันอีกแล้ว และในคลิปนี้ผมจะมารีวิวเอาใจแฟนปืนใหญ่กันบ้างนะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าวันนี้เสียงอาจจะสู้ซ่านิดนึงนะครับ เพราะว่าพอดีออกมาธุระนอกสถานที่ มันก็อาจจะมีเสียงรบกวนสู้ๆซ่าๆรอบข้างอยู่เป็นระยะระยะนะ อย่าว่ากันนะ และสำหรับนักเตะในคลิปนี้เราจะมารีวิวเอเซ่ก็เป็นตัวความหวังคนใหม่ของปืนใหญ่อาร์เซนอลก็พอดีว่าผมเปิดได้จากแพ็คหมื่นห้าเรียกว่าเป็นแพ็คอ่าแพ็คล่วงหน้า ตัวที่ยังไม่มีในตลาดอะไรเงี้ยมันก็จะมีพอลสโคมีซาร่ามีเอเซ่อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนั้นมีโยเกเรสด้วยนะครับอ่ะในเมื่อผมเปิดได้ตัวนี้ผมก็เลยจะลองเอามารีวิวดู แต่จะไม่ตีเม็ดเล่นนะ เพราะว่าแต้มมันก็ไม่ใช่ว่าหาง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้ใช้แต้มน้อยๆซะเมื่อไหร่ในการจะตีเม็ด ก็ในเมื่อไม่ได้จะเอามาเป็นตัวใช้งานก็ไม่รู้จะตีไปทำไมนะครับ ใครอยากรู้ว่าตีเม็ดแล้วเก่งไหม ก็ขอให้เปิดได้แล้วเอาไปตีเล่นเองนะ จะได้รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่าสำหรับโหมด Head to Head นะ ก็ถ้าไม่ตีเม็ดแล้วจะวัดความสามารถวัด เอ ไอ ได้ยังไง เราก็ต้องจับเอาไปเล่นในโหมด Manager เพราะว่าโหมดนี้มันใช้ เอ ไอ ที่ติดตัวมาวัดความสามารถเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นการตีเม็ดหรือค่าพลังจะสูงขนาดไหน โอ วี อาร์ จะสูงขนาดไหนตัวเลขทะลุจักรวาล แต่ถ้า เอ ไอ กากก็คือกากนะในโหมดเนี้ยสำหรับ เอ เซ่ในเวอร์ชันนี้เขาก็มาในตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะ เป็นตำแหน่งหลัก ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะให้เอเซ่ลงเล่นในตำแหน่งนี้อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่จับไปโยกตำแหน่งอื่นอะไรทั้งนั้น มันจะได้รู้กันไปเลยว่าถ้าเล่นแต่ตำแหน่งที่ถนัดเนี่ยมันจะเก่งแค่ไหน เดี๋ยวจะจับลงใน rank Manager สองนัด และนี่ก็คือไส้ในตัวเลขของเอเซ่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ก็สมกับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ในส่วนของพลังแฝงก็ถือว่าเยี่ยมเลยสวยอยู่ แต่พลังแฝงมันไปทางปีกซะมากกว่า กลางรุกแบบใดไม่มี playmaker ปะโท มึงไม่เน้นปั้นเกมใช่ไหมเนี่ยฮะ หรือยังไง <laughs> อ่ะในส่วนของพลังแฝงมันยังวัดอะไรไม่ได้มากนะครับ มันต้องจับลงเล่นจริง ๆ จะได้รู้ว่ามันเล่นดีหรือเปล่า มันจะเป็นกลางรุกที่ดีมีคุณภาพหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวรู้กัน แต่ที่ไม่เข้าใจคือผมมาจบฤดูกาลด้วย rank Champion สี่ดาว แต่พอ re-rank แล้วมันตกมาไกลมากอ่ะ มันตกมาอ่า rank เนี่ย rank World Class หนึ่งอ่ะ อะไรวะเนี่ย อับอายเลยทีเดียว อ่าไม่เป็นไร เรามารีวิวเอเซ่กันต่อดีกว่านะครับ หวดนัดแรกเจอกับนาโปลี ย้ำว่าเราจะเล่นเฉพาะแผน สี่ สาม สาม Attack อย่างเดียวเท่านั้น และนี่คือ โอ วี อาร์ ใกล้เคียงเลยอย่างนี้ก็มันละสิ เนี่ยเห็นป่ะฝ่ายตรงข้ามก็ตกมา World Class หนึ่งเหมือนกัน นักเตะเขาก็สุดยอดนะเนี่ย ไม่ใช่ขี้ๆนะเว้ย ใกล้เคียงเลยนะเว้ย อ่ะเกมนี้เราก็จะให้เอเซ่ทำเกมอยู่หลัง อาร์ ไนน์ นะ ประธานเป้บุกทะลวงมา และเปิดเข้ากลางลูกนี้บอลเข้าทางเอเซ่ตีลังกายิงอย่างสวย โอ้โห เปิดหัวนัดแรกมาก็ยิงประตูสุดสวยช่วยทีมตีเสมออย่างทันควันครับ โหดจริงๆบอกแล้วว่าตัวมันจะโหด ไม่ต้องตีเม็ดให้มันยาก ถ้ามันจะโหดก็คือโหด ในโหมด Manager นะ ถ้า เอ ไอ มันเก่งก็คือเก่งเลย กูบอกแล้วโหมด Manager เม็ดไม่เกี่ยว ถ้าตัวมันเก่งก็คือเก่ง เนี่ยก็ประคองเกมดีนะ แต่ถ้าว่าบางจังหวะก็อาจจะเติมเกมขึ้นช้า แต่ช่วยเกมรับได้ดีนะ คือรู้สึกว่าบางจังหวะจะกลายเป็นอ่า ซี เอ เอ็ม ตัวรับซะมากกว่า ในบาง feeling อะนะ เป็นตัวประคองเป็นตัวคอยวิ่งเติมช่วยเพื่อนสร้างจังหวะอย่างเงี้ยดีมาก แล้วก็ไม่ค่อยเสียบอลด้วยนะครับ เล่นบอลฉลาด เล่นบอลปลอดภัยอ่ะเนี่ยเห็นไหมคอยประคองพื้นที่เชื่อมเกมทุกเมื่อ ต่อให้ไม่มี playmaker ก็ช่าง ในบางจังหวะการเลี้ยงบอลเนี่ยก็ดู smooth ดูเพลินตาเห็นไหมอย่างจังหวะเนี้ยเออมันเข้าท่าเว้ย แต่จังหวะนี้แฮร์รี่เคนยิงไปไหนของมึงวันนี้โถ่เอ้ยเสียชื่อกองหน้าตัว top Manager หมดเลย เอเซ่ขึ้นเกมจังหวะนี้ไปแล้วครับ โอ้โห แต่จานเป่าหมดเวลาแล้วก็คว้าชัยชนะมาได้ นัดแรกเนี่ยถือว่าเขาเล่นดีเลยนะ แล้วก็ทำประตูได้ด้วย ฟอร์มตอนนี้เริ่มใกล้เคียงตัวจริงตอน peak ๆแล้ว อ่าเดี๋ยวเราไปดูเรตติ้งของเอเซ่เลยนะครับว่านัดแรกเป็นไง เรตติ้งนัดแรกก็มาเป็นอันดับสองนะครับ แต่เอ็มบัปเป้ก็ได้ เอ็ม วี พี ไปเพราะว่าเขาจ่ายถึง สาม ลูก เอเซ่ก็ยิงไป หนึ่งเมล็ด ถือว่านัดแรกนี่เด็ดเลยทีเดียวนะอ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันนัดที่สองนะครับ ก่อนอื่นก็นี่เลื่อนชั้นก่อนเลย เออ มันต้องอยู่ใน rank ตำนานนี่ถึงจะเหมาะสมไม่ใช่ re-rank ปุ๊บ ส่งให้กูไปอยู่ไกลถึง rank World Class บ้าหรือเปล่า โอ้ไม่เกรงใจความเป็นรุ่นใหญ่ของกูเลยอ่ะไปต่อกันที่แมตช์สองนะครับ เราก็จะอยู่กับแผนเดิมคือ สี่ สาม สาม Attack กูจะใช้แต่แผนนี้แหละใน Manager มันแผนหาแดกของกู มาดู line up ฝั่งตรงข้ามเจอไอเวนนี่อีกแล้วไอ้โลนมิลินโควิด มึงเจอกูแน่ เนี่ยเอาบอกแล้วเอเซ่มันช่วยเกมรับดีนะ ช่วยไล่บีบอะไรดีมาก ประคองจังหวะรักษาตำแหน่งบีบพื้นที่ เนี่ยเห็นไหมไล่ press ไล่แย่งสร้างความกดดันสร้างความได้เปรียบในเกมรุก คอยเชื่อมคอยสอดคอยแลบซ้ายแลบขวา เพื่อจ่ายบอลไปข้างหน้าแบบนี้เห็นไหมไหลลื่นเลย แล้วครองบอลนี่ก็คือครองบอลเหนียวอ่ะเห็นไหมเนี่ยเป็นไงอย่างคล่องตั้งแต่เล่นมานี่คือเอเซ่ไม่ทำเสียเลย เนี่ยเล่นบอลง่ายๆ เนียนตาจ่ายง่ายๆ ไม่ใช่แบบแปะระยะใกล้นะ คือจ่ายง่ายๆ จ่ายแล้วมีประโยชน์จ่ายแล้วสร้างจังหวะ จะเล่นบอลในจังหวะเหนือชั้นก็ได้ จังหวะปลอดภัยก็ได้ แต่บางทีแกก็ติดนิสัยทำชิ่งนะ แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นอาแปะไปซะทีเดียว ผมว่าแกก็เป็นกลางรุกที่น่าใช้ในโหมดเมเนตัวหนึ่งเลย ข้อเสียก็คือรู้สึกว่าแกจะไม่ค่อยสอดตัวเองเข้าไปในเขตโทษเหมือนนัดแรก นานๆจะเกิดขึ้นทีหนึ่ง อาจารย์ก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันในนัดที่สองนะครับเอเซ่นัดนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ ผลงานก็อยู่ในเกณฑ์ดีแค่ไม่มีชื่อเป็นผู้ทำประตูผู้แอสซิสต์แค่นั้นเองเรตติ้งก็ไม่ได้เลวร้ายมีส่วนร่วมกับทีมอยู่พอสมควรนะครับในนัดที่ สองสำหรับแฟนปืนผมก็ยินดีด้วยนะ ใครที่ทำ full team อาร์เซนอลนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกลางรุกตัวใช้งานในโหมด Manager ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดี อิจฉานะเนี่ยที่กลางรุกในทีมปืนใหญ่เนี่ยมีหลายตัวให้เลือกใช้งานเหลือเกินสำหรับทำ full team อาร์เซนอลเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเอเซ่ในโหมด Manager ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบอยากได้เอเซ่มาเล่นบ้างก็ต้องไปเปิดแพ็ค หมื่นห้าพัน เพชรอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ <laughs> จะดวงดีเหมือนกูหรือเปล่า หรือไม่ก็ต้องรอให้มันมีในตลาดก่อนนะครับ น่าจะเป็นสัปดาห์ต่อไปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจการันตีไม่ได้ ก็ลองไปเปิดดูนะครับ ถือว่าแพ็คนั้นน่ะ rate ดีมาก เห็นมีแต่คนเปิดได้ตัวดีๆอ่ะอย่างน้อยก็มีผมคนนึงแหละเป็นพยานการันตีว่าตัว ร้อยสิบสี่ ขึ้นเนี่ยมันออกง่ายอยู่ อ่ะสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องลุงต่ายสายบอลด้วย ถ้าชอบก็แชร์ออกไปให้ชาวโลกได้มาเห็นกันเยอะๆ ใครที่กดไลค์แล้ว กดแชร์แล้วก็ขอให้เปิดได้ตัวดีๆ แต่ถ้าใครเปิดได้ตัวดีๆ แล้วมาขิงกูบ่อยๆ ขอให้แม่งเกลือทั้งชาติ ไอ้สัสแล้วก็คะแนนความสามารถของเอเซ่ในโหมด Manager ผมขอให้ไปที่ แปด เต็ม สิบ โอ้โห เอ ไอ ดีกว่าที่คิดว่ะ